กาลครั้งหนึ่งมันเคยบินได้ <laughs> โอ้ใช่ แปรงลบกระดานเนี่ยมันเคยบินได้ตลอดแหละ วันไหนที่ครัวลมเสียนะมันมักจะบินว่อนไปทั่วห้องเลยแหละ
เสียงอะไรหนูเมื่อกี้
แมว
หนูตดเหรอ
ไม่ใช่แมว
ไม่เสียงเมื่อกี้เสียงหนูตดเหรอเมื่อกี้
ไม่ใช่
ไม่คือเสียงมันดังแบบ
ไม่ใช่ป๊าถ้าหนูตดของคนอื่นก็น่าจะได้ยินนะไม่ใช่แค่ป๊าคนเดียวอ่ะ
คิดว่าหนูตดแต่เมื่อกี้เสียงอย่างแบบเหมือนคนตดอ่ะ
ป๊าแอบตดเองหรือเปล่าแล้วมาบอกว่าหนูตด
ไม่ได้ตด
คำถาม 50 คะแนนครับเจมส์
ครับผม
ทอดสมอต้องใช้อะไรระหว่าง 1 เชือก 2 กระทะ
ตอบครับเจมส์ ขอไว้บอร์ดได้ไหมครับ
ได้ครับไว้บอร์ดเอาไปครับ
กระทะเรามีส่วน ผมว่ากระทะครับเป็นคำตอบสุดท้าย
โอ้ยพระคุณ
มึงเอาไว้บอร์ดมาทำอะไรกูอยากเห็น
เจ้าพระคุณลุนชอบ
ผมทุกวันหลังจากกลับมาถึงบ้าน
เล่นเกม Roblox ดีกว่า เล่นเสร็จแล้วเหนื่อยแล้วนอนดีกว่า
นี่เธอทำไมตัวเล็กจังอะ
ผมจะรู้ไหมครับว่าแต่ทำไมพี่สูงจังเลยอะตีพ่อตีแม่มาหรือไงครับ
ด่าพี่ว่าเป็ดเถอะถ้าจะพูดขนาดเนี้ย
เฮ้ยณห้องเรียนแห่งหนึ่งเพื่อนเพื่อนมีคนแอบชอบมึงว่ะจริงหรือว่าใครวะกูจะรู้ได้ไงมันแอบอยู่อะกับปั้นแขนพร้อมรอยเข้าเบ้าตามึงแล้วมันไอ้ เมื่อถึงวันสงกรานต์นี่ลุงให้500เอาไปซื้อขนมนะหลานรักว้าวขอบคุณครับนะแม่ของคุณเอามาให้แม่เดี๋ยวแม่จะเก็บไว้เองลูกใช้ยังไม่เป็นเอาไปแค่100เดียวพอเรียบร้อยครับถ้าแม่คุณเอาเงินคุณไปคุณจะไม่มีวันได้คืนเมื่อคนที่ผมแอบชอบเดินผ่านหน้าผมและเพื่อนสิ่งที่เพื่อนทำไปเลยเพื่อนมันถึงโอกาสของนายแล้วเดี๋ยวให้กูเตรียมตัวก่อนไม่ได้หรือไงไม่ได้เพื่อนเวลาไม่รอช้าเดี๋ยวเธอจะไม่มีคนอื่นก่อนเพื่อนมักสนับสนุนเราเสมอในตอนที่เราไม่พร้อม เวลาเพื่อนทะเลาะกันผมมักจะมีหน้าที่เฮ้ยมึงจะต่อยกูเหรอมาดิเป็นกูกูต่อยไปนานแล้วเพื่อนเอาเลยเอามันเลยใส่มันเลยเพื่อนรออะไรล่ะรอตัดริบบิ้นไงใช่ครับเป็นฝ่ายยุไม่เน้นบวกครับเน้นสร้างความร้าวฉาน อย่าคิดว่าถ้าคุณล็อกจักรยานแล้วมันจะไม่หายไปมันหายไปแค่ส่วนที่ไม่ล็อกแต่ส่วนที่ล็อกยังอยู่โจรคนจะแบบว่าเออมึงล็อกล้อไปเลยดีกูจะเอาโครงรถจักรยานมึงไปก็ได้หมาป่ากับหมีกำลังจ้องหน้ากันเพื่อจะเข้าปะทะกันสีหน้าพวกมัน
นี่มึงจะเอามึงจะเอา
สีหน้าไม่เข้ากับสถานการณ์เลย ผมเล่นเกมเป็นทีมโอ้ยทำไมเบอร์4มันเล่นจังวะเบอร์4บอก
อ๋อขอโทษนะคะที่หนูเล่น
อ๋อไม่เป็นไรครับผมโอเคอะค่อยๆฝึกเล่นไปนะครับ เพื่อนชวนเล่นเกมเฮ้ยเพื่อน2 ทุ่มเจอกันไว้เพื่อนผมได้กดสร้างทีมรอมันจนเช้านี่มันก็7:37เลยนะเพื่อนได้บอกมึงจะเล่นเกมกับกูไง
โทษทีเพื่อนกูหลับ